ตัวเนี้ย cat เปล่า ฮะพ่อหลอก
มอ
หมอร้องมอมอนะ
แทบพุดสู
W ไม่ใช่ double ซูเออ
วงกลม
จงวงกลมรูปภาพที่เหมือนกัน
วงกลม
เอ้ยใจเย็นช้าๆหน่อยเพื่อนๆดูหน่อย เออ
วงกลม มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่วันนี้มินินจะมาโชว์ทำการบ้านนะครับ นี่เป็นการบ้านภาษาอังกฤษ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับ เฮ้ยมินินทำอะไรอ่ะ อ๋อ เขียนยางลบสื่อรักเหรอ ใช่ปะ
เมื่อกี้เราไปดึงมันขาด
ออกไปดูมันขาดไหนมินินทำการบ้านเพื่อนๆดูหน่อยแล้ว ให้เขียนคำศัพท์นะครับ นี่ตามรูปภาพ อันแรกเป็น แหวนใช่ไหมมินิน แหวนภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
วี
ring อันที่สองอะ
คา
car รถยนต์ อันที่สามอะ
ซัน
พระอาทิตย์ sun เนี่ยอันเนี้ย ไหนเพื่อนๆดูหน่อย
H
อัน
A N S A T
hat หมวกใช่ไหม
S เลยเส้น
hat หมวกถูกต้องอันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะเป็นรูปผู้ชายอ่ะ boy หรือ girl หรือ
Man.
man ไหน man สะกดยังไงครับ อุ้ยโอ้โหเขียนไปแล้วเหรอ โอ้
M A N N.
man แล้วเนี่ยนั่นตัวเนี้ย
Okay.
cat เปล่า ฮะพ่อหลอก
มอ
หมอร้องมอมอนะพ่อไม่ต้องมาหลอกเลยว่าเป็น cat ร้องมอมออย่างนี้ต้องเป็น วัวใช่ไหม
วัวมันรีดนมรีดนม
C A W
C A จับพุดสู
W ไม่ใช่ double ซูเอ้ยนะถูกต้องข้อต่อไปครับ
W L U J R B J
จงเติมอักษรที่หายไปมินินเขียนเลย A แล้วตัวอะไรต่อครับ
B
เดี๋ยวคุณครูพ่อมาตรวจนะครับให้มินินเขียนไปก่อน A ก็ต้อง B อ่ะ
D มาหันเลยตรงก็คุยกันว่าอะไรนะ
ใช่ B กับ D เขาเหมือนหันเขาจะหันหน้าคุยกันนะเพื่อนๆจำไว้เป็นเทคนิค
Okay.
G
F G G แล้วตัวต่อครับ
H
H
J
อ๋อ H แล้วอ๋อพอดีมันมี I อยู่แล้วI แล้วก็ต้องเป็น J J
มีฝนตก1 เม็ด
อ๋อมีฝนตก1เม็ดใช่ไหม
แล้วลากลงมาง่ายมาก
ง่ายมากเลยนะ
Wow.
อ่า
Q ก็ต้อง R ใช่ไหมครับ R R แล้ว S S แล้วตัวอะไรต่อครับ
T
T Thailand ใช่ไหม
อุ้ยมีตัวยูอยู่ข้ามมาฝั่งนี้
U U แล้วตัวอะไรครับ
V
V W อะไรต่อ
X
X
C ชาวปัญญา
เป็นโจทย์ชาวปัญญานะครับ
จง ว จงวงกลม
ไหนใช่เหรอ อ่านออกเหรอไหนพอดูสิ จงวงกลมรูปภาพที่เหมือนกันอ๋ออ่ะ นี่ครับเป็นโจทย์
วงกลม
จงวงกลมรูปภาพที่เหมือนกันเอ้ยใจะเย็นช้าๆหน่อยเพื่อนๆดูหน่อย
วงกลม วงกลม
มีตัวอะไรนกฮูกใช่ไหม
วงกลม
นี่ครับมินิเขาชอบหน้านี้มากเพราะว่า
วงกลม วงกลม
เด็กๆสนุกสนานนะหน้านี้
วงกลม
โอ้โหเสร็จแล้ว
วงกลม
มินินวันนี้มินินมาโชว์ทำการบ้านสั้นๆให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวมินินเขาขอตัวไปอาบน้ำกินข้าวก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกด ติดตามช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยนะครับผม
ต้นกระบองเพชร
มีต้นกระบองเพชรด้วยมินินไปก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ยอะไรมาหยุดมาอยู่ในพุงพ่อทำไมโอ้ย
มินินฟินเฟอร์